ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ หก นะคะของการกักตัวเนาะ ทีนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่อง วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการลงทะเบียน Exemption นะคะ วีซ่าท่องเที่ยวหลายๆคนถามมาว่า วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยหนูไปได้ไหม หนูอยากจะถามว่าต้องทำยังไงเดินทางยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนที่ก้าวบอกนะ ถ้าคุณไม่ได้มี subclass สามศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ แปดสองศูนย์ แปดศูนย์หนึ่ง หรือพลเมือง คุณก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ไปตอนนี้นะคะ ส่วนคนที่ถือ Bridging B หรือว่าถือวีซ่าท่องเที่ยว แล้วมีการจดทะเบียนสมรส หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่รอคอย subclass ที่แก้วบอกไปยังไม่อนุมัติ อันนั้นนะคะทุกกรณีจะต้อง ยื่นขอ Exemption กับรัฐบาลก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะซื้อตั๋วนะ ก่อนที่คุณจะซื้อตั๋ว ก่อนที่คุณจะลงทะเบียน เพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณซื้อตั๋วไป คุณก็จะไม่ได้เดินทางนะคะ เสียค่าตั๋วเปล่าเนาะ นะคะจะบอกไว้สักนี้สักนิดนึงก่อนเนาะ การขอ Exemption ไม่ยากนะคะ จะมีลิงก์ให้นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดคิดว่าตัวเองอ่ะมีสิทธิ์ที่จะขอ หรือยังไงก็ติดต่อเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะก็จะส่งลิงก์ของ Exemption ตัวง่ายๆให้ทำนะคะ ก็จะได้เข้าไปง่ายๆ แล้วก็รอฟังผลว่าทางรัฐบาลเขาตอบกลับมาว่าอย่างไร เผื่อบางท่านเนี่ย บินได้หรือเขาอนุญาตเงี้ย คุณก็จะได้ทำการลงทะเบียนเพื่ออรอไฟล์การบินต่อไปนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ก็อย่างที่ก็บอกนะ ถ้าหากว่าคุณ ถือ subclass พวกนั้น คุณพร้อมที่จะกลับบ้าน คุณก็ไปได้สองวิธี ก็คือ subclass เอ่อก็คือวิธีการที่จะไป business class โดยเครื่องสายการบินพาณิชย์ หรือคุณจะรอคิวเกี่ยวกับรัฐบาลบินนะคะ ถ้าหากว่าคุณรอคิวเกี่ยวกับรัฐบาล คุณก็จะช้านิดนึงนะคะ ขึ้นสุวรรณภูมิลงที่ซิดนีย์เท่านั้นนะคะ ของรัฐบาลนะ วีซ่าท่องเที่ยวเมื่อเช้านะคะ มีอยู่เคสหนึ่ง ซึ่งเป็นคุณพี่เขาก็ก็ขออนุญาตกันแล้วว่าเออเดี๋ยวก็ขออนุญาตเรื่องของพี่มาคุยนะอะไรอย่างนี้ พี่แกบอกว่าแกถือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ได้วีซ่าสามปี แล้วก็เคยไปเที่ยวไปอยู่กับแฟนเป็นเป็นครั้งคราวมาก่อนหน้าแล้วที่ออสนะคะ แต่พอดีก็กลับมาแล้วก็ติดโควิด แล้วไม่สามารถที่จะ กลับมาออสได้ ทีนี้แฟนพี่เขาก็อยากจะให้แกกลับไปในช่วงคริสต์มาสนะคะ เขาก็พยายามที่จะติดต่อกับสถานทูต แล้วก็ ลองสอบถามดูว่าใช่หรือไม่ ก็ก็เลยแนะนำไปว่าให้ลองสอบถามด้วยการ Exemption ก่อน ก็สรุปเขาก็แฟนพี่เขาก็ทำนะคะ เขียนหนังสือขอร้องแล้วก็เข้าไปที่ Exemption อธิบายเรื่องความสัมพันธ์ การที่เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาว่ามี plan ที่จะบินเข้าครั้งนี้แล้วก็มายื่นวีซ่าแต่งงานที่ออสเตรเลียนะคะ ซึ่ง ผลของรัฐบาลตอบกลับมานะคะ ก็คือยังไม่อนุญาตให้เข้าประเทศได้ในขณะนี้นะคะ เขายังไม่อนุญาตเนื่องจากว่า คุณเป็นคู่รักกันอะไรประมาณนี้ เขาขอให้เป็นขบวนการของพลเมือง แล้วก็ครอบครัวพลเมือง Family พลเมืองก่อนตอนนี้นะคะ ซึ่งต้องการที่จะเอา พลเมืองของผู้ที่มีวีซ่าแล้วเนี่ยกลับเข้าประเทศให้ได้มากที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็ อย่าไปหลงเชื่อใครที่บอกว่า พี่เอามาเดี๋ยว ห้าพัน ลงทะเบียนให้แล้วเดี๋ยวจัดการจองตั๋วให้ไม่ต้องกลัวได้แน่นอน อย่าไปหลงเชื่อนะคะ เพราะว่า มันไม่มีใครช่วยคุณได้แล้วค่ะ ทุกอย่างเนี้ยมันอยู่ที่ เอกสารคุณพร้อมไหมวีซ่าคุณพร้อมไหมรัฐบาลให้บินไหม ถ้ารัฐบาลให้บินคุณก็ต้องลงมา ลงทะเบียนด้วยง่ายๆด้วยตัวคุณเองนะคะ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ลงได้นะ มีอีเมลนะคะ มีโทรศัพท์ มีที่อยู่ มีอะไรที่เราพร้อมของ detail ของตัวเองเนี่ย คุณก็ใส่ตามนั้นลงไปนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้เขานะคะ ตอนนี้เรื่องพวกมิจฉาชีพพวกอะไรก็เยอะนะคะ ต้องระวังกันนิดนึงเนาะ คนที่ต้องการจะไปโดยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะทำใจเผื่อไว้นิดนึงนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยวีซ่าท่องเที่ยวยังไม่ได้เข้าเกณฑ์ในการที่อนุมัติเข้ามานะคะ เขาจะมองเป็นเคสเป็นรายบุคคล ถ้าหากว่าคุณมีการแต่งงานมีทะเบียนสมรสหรือยื่นวีซ่า partner ไว้แล้วนั้น ก็คิดว่าคุณมีโอกาสได้มานะคะ แต่ถ้าในกรณีที่คุณยังไม่ได้ยื่นวีซ่า partner แต่คุณถือวีซ่าท่องเที่ยว แล้วแค่บินไปกลับอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์ก็ลดน้อยลงนะคะ แล้วยิ่งคนที่กรณีถือแค่วีซ่าท่องเที่ยวแล้วยังไม่เคยเข้าออสเตรเลียเลยนั้น คงต้องรอนะคะ คงต้องรอ